สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเม้าท์มันส์คันปากนะคะ อยู่กับพี่เต๋าทีพูกับคุณผู้ชมขานะคะ ช่วงแรกช่วงนี้นะคะ ผู้สนับสนุนของเรานะคะนั่นก็คือสบู่นะคะกลีเซอรีนแท้ 100%มาดามหลุยนะคะ จับมือกับแม่ตือของเรานะคุณผู้ชมนะคะ โอ้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าตอนนี้กระแสตอบรับดีมาก เมื่อวานน้องบินมาจากยุโรปนะคะ บอกแม่สบู่เนี่ยเขาไม่มีใครเขาใช้ไขมันสัตว์กันแล้ว เขาใช้กลีเซอรีนกันหมดนะคะ และที่สำคัญมาดามหลุยของเราเนี่ยนะคุณผู้ชมนะคะ นอกจากเป็นกลีเซอรีนแท้ 100%ไม่แหลกไม่เละนะคะ ยังแข็งแม้กระทั่งก้อนสุดท้ายเนี่ยเล็กขนาดไหนก็ยังแข็งเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมนะคะ ก็ไม่ผสมสารอันตรายนั่นก็คือพาราเบนด้วยเช่นเดียวกันนะคะพาราเบนนี่ต้องมันเป็นสารที่ทำให้เราเนี่ยแก่ไวนะคะ แล้วก็ผิวแห้งกร้านนะคุณผู้ชมขานะคะ มาดามหลุยมี 3 สูตรนะคะ สูตรแรกนะคะ สูตรสีส้มนะคุณผู้ชมนะคะ ตัวนี้มีวิตามินซีและวิตามินอ e สูงมาก ต้องย้ำเลยนะคะ เรามากับพร้อมใยขัดเลยนะคะ คุณโดนน้ำไปเสร็จปั๊บคุณฟอกฟอกฟอกมันจะเกิดฟอง ฟองไม่ใช่ฟองปกตินะคะ ถ้าเกิดคุณเจอฟองมาดามหลุยไปแล้วมันเป็นครีมฟองนะคะ มันเป็นครีมฟอง เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะทิ้งสบู่ไขมันสัตว์ไปเลย คุณจะทิ้งครีมอาบน้ำไขมันสัตว์ไปเลยนะคะ ตัวนี้นะคะช่วยปรับเซลล์ผิวของเรานะคะ ให้สว่างกระจ่างใสนะคะ ล้างสิ่งสกปรกออกไปแต่ไม่ล้างน้ำหล่อเลี้ยงผิวออกไปนะคะ มาสูตรที่2นะคะนั่นก็คือสูตรนาโนนะคะ สูตรนาโนไว้นะคะ ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่มีรอยแดงรอยดำนะคะ บริเวณร่างกายลำตัวแล้วก็ใบหน้าใช้ได้ทั้งหน้าและก็ผิวกายนะคะ รอยแดงรอยดำนะคะ หรือว่ารอยแผลเป็นนะคะ ลองใช้ดูนะคะ ฟอกดูนะคะ ตัวนี้เป็นกลีเซอรีนแท้ 100% สูตรสุดท้ายตัวนี้จะมีกลิ่นหอมเหมือนชาเขียวนะคะ นั่นก็คือสูตรสีเขียวนั่นเองคุณผู้ชมค่ะนะคะ ปกป้องแบคทีเรียนะคะ ใครที่มีปัญหาสิวกลิ่นตัวนะคะ หรือชอบออกกำลังกายลองใช้สูตรนี้ดูนะคะ กลิ่นคุณจะหอมแบบชาเขียวนะคะ แล้วก็ครีมฟองเนี่ยนุ่มเนียนนะคุณผู้ชมนะคะ วันนี้มาดามหลุยมาพร้อมโปรโมชั่นนะคะ 12 ซอง คละสีกันเลยนะคุณผู้ชม คละสี 4 ซองนะคะ ราคาลดแล้วเหลือเพียง 489 บาท หลายคนบอกว่าทำไมราคาสูง มันคือกลีเซอรีนแท้ 100% กลีเซอรีนแท้ 100% เราไม่ได้ใช้ไขมันสัตว์ ลองซื้อไปใช้ดูเชื่อพี่นะคะ แล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งจะนำไปสนับสนุนวอลเลย์บอลนะคะไทยแลนด์ลีก 2024 และก็ 2025 สนใจทักไลน์มาได้เลยนะคะ ที่ Line @MDLS นะคะ หรือสแกน QR Code ได้เลยนะคะ สั่งซื้อกันมาเยอะๆเลยนะคะ เพราะตัวนี้ใช้ดีจริงๆสำหรับสบู่กลีเซอรีนแท้ 100% มาดามหลุยนะคุณผู้ชมนะคะ เมื่อวานนี้นะคะสำหรับการประกวดเวทีระดับนานาชาตินะคะ อีกหนึ่งเวทีนะคะ รู้สึกว่าจะจัดที่เวียดนามนั่นแหละเนาะจัดที่เวียดนามนะคะสำหรับมิสอีโคนะคะรอบชุดประจำชาตินะคุณผู้ชมนะคะ สวยก็มี ของดีก็เยอะนะคะแต่หลายคนก็คาดหวังไว้ว่าแหมชุดประจำชาติมันน่าจะดูดีกว่านี้แล้วก็ฝนก็ตกพรำๆเหมือนสมัยที่ฉันไปตำมิสเอิร์ธเลยนะคะน่าจะเป็นเวทีเดียวกันนะคะเจ้าจัด outdoor นะคะการจัด outdoor เนี่ยข้อเสียของมันคืออะไรรู้ไหมลันหนึ่งเราควบคุมดินฟ้าอากาศไม่ได้นะคะเวลาจัดไปเสร็จปั๊บเนี่ยนะคะฝนมันก็จะตกนะคะพายุก็จะมาทำให้นางงามหน้าเหนียวหัวเหนียวนะคะผมก็จะปลิวถ้าจับทรงไม่ดีมันก็จะปลิวหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดนางงาม outdoor เนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นงานยากอีกงานหนึ่งนะคะสำหรับเวทีน้องใหม่อย่าง misscosmo นะคะทีนี้เราจะมาดูชุดประจำชาติของแต่ละประเทศนะคะเราคัดเฉพาะประเทศที่มันโดดเด่นนะคะอันนี้ก็คือชุดประจำชาติจากประเทศเวียดนามนะคะหลายประเทศก็บอกว่ากูสวยแล้วกูสวยแล้วพอเจอเวียดนามเจ้าภาพเข้าไปนะคะทุกสิ่งทุกอย่างจบหมดเลยนะคุณผู้ชมขาทุกสิ่งทุกอย่างจบหมดเลยเพราะเธอจุดพลุนะคะดินพลุไม่ไฟไหม้เวทีนะคะ นะคะเธอก็สวยจริงต้องยอมรับว่าชุดเธอสวยจริงอลังการจริงก็อย่างว่านะคะจัดในบ้านเธอเธอจะมาเดินเล็กๆไม่ใหญ่ๆต้องไม่ได้นะคะเพราะของเธอเนี่ยต้องอลังจริงๆหมวกสวยชุดสวยสีสวยนะคะ นะคะก็นี่แหละค่ะคุณผู้ชมนะคะส่งก็เป็นเจ้าภาพนะคะส่วนแม่คนนี้นะคะก็มาเต้นอะไรก็ไม่รู้ให้เราดูนะคะน่าจะเป็นเกี่ยวกับอารยธรรมคนป่านะคะจากแอฟริกานะคะเพื่อนดิฉันนองไปแล้วก็หัวเราะกันใหญ่เลยนะคะแต่ดิฉันก็บอกว่าแอฟริกาเขาเป็นอย่างนี้แหละเขาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้จะไปหัวเราะเขานะคะมาอีกหลายชุดนะคุณผู้ชมนะคะโดยเฉพาะนะคะหมูหวานตัวเต็งจากฟิลิปปินส์เหมือนจะผอมลงด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะห้อยเทียนเหลาบริเวณแก้มตอนนี้ก็ยุบลงไปเยอะเลยนะคะมากับชุดนี้นะคะสวยงามมากเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะมีทั้งฟองสบู่ออกมาเต็มไปหมดเลยนะคะสำหรับหมูหวานนะคะหนึ่งในตัวเต็งนะคะแต่ดิฉันชอบชุดของ Cambodia นะคะขอดูชุด Cambodia นิดนึงค่ะชุด Cambodia ค่ะนะคะเป็นชุดหมอผีนะคะเป็นชุดหมอผีนะคะไล่ลำนะคะเพราะว่าเรื่องของหมอผีเรื่องของการสะกดวิญญาณนะคะเรื่องของการตรึงวิญญาณต้องให้ Cambodia เท่านั้นนะคะหมอผีไม่มีใครเก่งหมอผีไทยก็ไม่เก่งนะหมอผีเขมรนะคะเพราะฉะนั้นใน Cambodia มาในชุดหมอผีสะกดวิญญาณนะคะก็ถือว่าแปลกตาดีสวยดีแล้วก็สร้างสีสันให้กับการประกวดเป็นอย่างดีดิฉันชอบชุดนี้มากเลยค่ะลดค่ะลดค่ะลดนะคะ แต่ก็มีอีกหนึ่งสาวงามนะคุณผู้ชมค่ะที่เดินออกมานะคะไม่ได้ดูอะไรเลยนะคะเดินเดินไปแล้วก็ชนนะคะเดี๋ยวเราไปชมภาพดังกล่าวกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมนะคะเป็นสาวงามจากประเทศอะไรนะคะยูเครนนะคะเธอกำลังงงเกี่ยวกับสงครามเพราะเธอโดนรัสเซียบุกนะคะเธอเดินไปเดินมานะคะแล้วเธอก็ไม่ได้ดูนะคะเธอดูแต่ป้าพอลล่า <laughs> เธอดูแต่ป้าพอลล่านะคะเธอก็เลยชนโครมเข้าไปเลยนะคุณผู้ชมขานะคะโอ้ตายแล้วแล้วเธอก็ไม่ได้ชุดอะไรทั้งสิ้นนะคุณผู้ชมนะคะ ชุดเธอตกรอบแรกนะคะ นะคะอ่ะเราก็จะมาส่องนะคะก็บอกว่าแต่ว่านะคะไม่วายก็มีเรื่องให้เคลมกันอีกแล้วนะคะล่าสุดนะคะบรรดาหนุ่มสาวชาวขแมรนะคะก็ได้มีการไปคอมเมนต์ว่าผมชาวกัมพูชาครับนะครับขอ ร้องนางสาวไทยไม่ใช่นางสาวไทยนะคะนางสาวไทยเป็นอีกเวทีหนึ่งนะคะก็คือมิสไทยแลนด์มากกว่านะคะที่ได้เอาดอกลำดวนนะคะเป็นอ๋อดอกลำดวนเขาเป็นสัญลักษณ์ของกัมพูชาไงลันนะคะแต่ก็เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดอีสานด้วยนี่นะคะเป็นชุดประจำชาติการกระทำนี้ถือเป็นการดูหมิ่น จะดูหมิ่นทำไมเขาไม่ได้เอาดอกลำดวนไปเหยียบอีบ้าเขาใส่ออกมาดอกลำดวนมันมีทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะลูก ดอกลำดวนมันมีทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะลูก มันมีหมดค่ะหนูไปพม่าก็จะเจอดอกลำดวนหนูไปคแมรหนูก็เจอดอกลำดวนหนูไปอีสานหนูก็เจอดอกลำดวนค่ะลูกหนูไปมาเลมันก็มีค่ะ นะคะหนูไปฟิลิปปินส์เผลอๆก็มีด้วยนะคะมันมีทั่วประเทศค่ะมันอยู่ที่ว่าเขาจะหยิบยกมาเป็นดอกไม้ประจำชาติยังไงมันมีหมดค่ะดอกพวกนี้มันก็ขึ้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะลูกไม่มีการดูหมิ่นเขาใส่ชุดเขาไม่ได้ดูหมิ่นเขายกย่องค่ะลูก <laughs> ลูกป่วยนะคะศรีธัญญารับตัวผู้ป่วยด่วนค่ะนะคะ ดอกลำดวนมันมีทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะลูกนะคะตั้งแต่เหนือจรดใต้นะคะพม่าลาวเลวนะคะเวียดนามไทยคแมนะคะเผลอๆจะไปขึ้นที่ฟิลิปปินส์ด้วยนะคะอินโดมาเลสิงคโปร์มันมีดอกลำดวนหมดค่ะลูกไม่ใช่ของมึงคนเดียวค่ะ มันเป็นแค่สัญลักษณ์ค่ะ นะคะอีสานบางอีสานเขาก็จะมีดอกลำดวนเยอะเลยละลัน จังหวัดแถวบางอีสานบางอีสานทั้งจังหวัดมีดอกลำดวนเต็มไปหมดเลยนะคะอย่าคิดไปเองนะคะอย่าอหอมหมกไปเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดอกลำดวนมันมีทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะลูก นะคะตื่นค่ะอย่าเพ้อค่ะนะคะอย่าเพ้อพบค่ะลูกขานะคะนอนเยอะๆนะคะจะได้ไม่บ้านะคะ เดี๋ยวพักเบรกกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวพาลูกสาวไปศรีธัญญาก่อนนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะคะสบู่มาดามหลุยนะคะกับแม่ตือนะคะร่วมกันผลิตสิ่งดีๆให้กับเรานะคุณผู้ชมนะคะไม่ให้ได้ใช้ไขมันสัตว์ไม่ให้ใช้ครีมอาบน้ำราคาถูกๆนะคะเรามาเปลี่ยนสบู่ในห้องน้ำของเราเนี่ยนะคะใช้เป็นกลีเซอรีนแท้ 100% ดีกว่าเนื้อของมันเนี่ยนะคะมีโคนครีมฟองเนี่ยนะคะเนียนนุ่มนะคะล้างเอาความสกปรกออกไปแต่ไม่ล้างเอาความชุ่มชื่นแล้วก็บำรุงผิวได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะสูตรสีส้มนะคุณผู้ชมนะคะตีฟองให้เกิดสูตรสีส้มขึ้นมานะคะแล้วก็เมื่อสีส้มมันเกิดครีมฟองขึ้นมาคุณก็ล้างไปนะคะตัวนี้อุดมไปด้วยวิตามินซีและก็วิตามินอ e ทำให้ผิวของคุณสว่างกระจ่างใสนะคะสูตรสีม่วงก็เช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชมนาโนไว้นะคะใครที่มีรอยแดงรอยดำที่เกิดจากสิวใช้ทั้งหน้าและก็ร่างกายได้เลยนะคะไม่ต้องกลัวนะคะเพราะเขาเป็นกลีเซอรีนแท้ 100% นะคะตัวนี้จะทำให้ผิวของคุณผุดผาดนะครับคุณผู้ชมขาสูตรที่3ใครที่มีปัญหาสิวขึ้นบริเวณแผ่นหลังหรือผดผื่นนะคะหรืออะไรเขาเรียกว่าอะไรนะขนคุดนะคะลองใช้สูตรนี้ดูนะคุณผู้ชมขานะคะนี่ค่ะนะคะสูตรนี้นะคะสีเขียวอันนี้นะคะแล้วก็ฟอกไปนะคะคุณผู้ชมนะคะเนื้อมันเนี่ยนะคะจะนุ่มเนียนเป็นครีมฟองนะคะแล้วก็เนื้อสบู่ยังแข็งปังอยู่เลยนะคุณผู้ชมระงับกลิ่นกายนะคะเหมาะสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกาย 3 สี 3 สูตรนะคะ 12 ซองคละสีกัน 4 ซองนะคุณผู้ชมนะคะกับราคาโปรโมชั่นเหลือเพียง 489 บาท จัดส่งฟรีทั่วไทย จัดส่งไกลทั้งสยามประเทศ รายได้ส่วนหนึ่งจะนำไปสนับสนุนวอลเลย์บอลนะคะไทยแลนด์ลีก 2024 และ 2025 สนใจทักไลน์มาได้เลยนะคะ @mdls นะคะหรือสแกน QR code ที่ขึ้นด้านล่างได้เลยเช่นเดียวกันสำหรับสบู่มาดามหลุยนะคะกับแม่ตือนะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคุณผู้ชมขาช่วงหน้ามาแล้วค่ะคุณผู้ชมนะคะ ช่วงหน้ามีข่าวของใครนางงามใช่ไหมลัน เผยรางวัลแล้วใช่ไหมชุดประจำชาติยอดเยี่ยมในมิสคอสโมนะคะว่าใครจะได้ไปนะคุณผู้ชมขานะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะ แล้วก็นางงามจาก Universe อินโดนีเซียคว้าไปแล้วนะคะ ตัดคู่แข่งไปอีกหนึ่งคนนะคะ อาจจะเป็นยังไงต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ